ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับมาดูคดีนี้ครับนี่คือสุดยอดสายสืบภาค 9 ครับนี่คือปลายเท้าของคนร้ายและรองเท้าแตะที่ใส่นี่คือหลักฐานชิ้นเดียวของคนร้ายที่กล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้ตอนเข้าไปงัดตู้เซฟในบ้านหลังหนึ่งย่านถนนประชามุสลิมหมู่ 8 ตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้ทองไป3 บาทเงินสดแสนกว่าๆเมื่อวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมาครับ คดีนี้พูดกันเป็นภาษาบ้านเราต้องเรียกว่าสืบจากหัวแม่ตีนกันเลยครับคือตำรวจชุดสืบสวนกองกำกับการสืบสวน 3 กองบังคับการสืบสวนภาค 9 นะครับชุดปฏิบัติการที่ 2 เขาเอาภาพรองเท้าแตะและก็ปลายเท้าไปไล่กล้องหาเบาะแสคนร้ายเพราะว่าได้มาแค่นี้จริงๆครับและก็ตามไล่กล้องตามเส้นทางที่คนร้ายขับรถหลบหนีจนไปพบผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งครับขับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ามีโอดูเผินๆก็ขับรถเครื่องธรรมดาธรรมดานี่แหละครับไม่น่าจะมีอะไรแต่ว่าพอดูที่เท้าครับสวมรองเท้าแตะสีครีมแบบเดียวกับที่คนร้ายใส่ไปเจาะตู้เซฟเลยนิ้วตีนเอ่ยหัวแม่ตีนเอ่ยก็เหมือนกันเลยมันแล้วครับมันจริงๆก็ตามไปจับได้ครับคนนี้เลยอิราฟานสามะอายุ 29 ปีชาวจังหวัดปัตตานีประวัติคดีลักทรัพย์เพียบคุกก็ติดมาแล้วตามไปจับได้ที่บ้านเช่าในพื้นที่หมู่ 7 ตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่พร้อมของกลาง 18 รายการครับมีทั้งลูกหมูที่ใช้เจาะเซฟทองที่ได้ไปและก็ของใช้โดยเฉพาะรองเท้าแตะและก็หัวแม่ตีนซ้ายในภาพกล้องวงจรปิดที่ตำรวจหมายเอาไว้แม่นเลยครับแล้วก็พาไปทำแผนที่บ้านหลังนี้ที่เข้าไปเจาะเซฟก็ยอมรับสารภาพยอมบอกทุกอย่างว่าทำยังไงคือเข้าไปตั้งแต่ตอนเที่ยงครับวันที่ 7 มกราคมทีแรกก็ไปหักคอกล้องวงจรปิดก่อนก็เลยเห็นแค่เกือกแตะกับปลายเท้าเท่านั้นและก็ใช้เวลาเจาะตู้เซฟเป็นชั่วโมงครับเข้าออกเข้าออกบ้านอยู่หลายรอบเพราะว่าหินเจียมมันหมดต้องออกไปซื้อใหม่กว่าจะเจาะได้พอเจาะเสร็จก็เก็บกวาดเศษเหล็กเศษปูนเศษอะไรให้เรียบร้อยครับพาไปทิ้งข้างบ้านก็ยังดีครับที่มีมารยาทเดี๋ยวไปดูภาพตอนทำแผนเจาะเซฟกันหน่อยครับ
เอาถ่ายรูปตอนเปิดประตู
ถ่ายละ เปิดอย่างนี้ไหมข้างนี้เปิดป่ะ
แล้วต่อรองเท้าไหม
ทำ
ถอดรองเท้าไหม
ต่อรองเท้าไหมต่อรองเท้า
อ๋อถอดครับ
ถอดรองเท้าไว้นี่ถอดเลย
ต่อไหมต่อไปเลย ต่อไปเลย ต่อไปเลยแล้วทำไมต่อ
แล้วก็ ดันอันนี้ออกมา
ฮะ
แล้วก็ดันนี้ออก
ดึงถ่ายรูปเลย
อ๋อดึงออกมาใช่ไหม
กลับ
ดึงออกมา
ดึงออกมา
แล้วก็เอาลูกหมูไปแขว้ง
แล้ว
ลูกหมูอยู่ในรถยนต์ เอาลูกหมูมาถือหน่อย
ครับ
ของ นั่งยังไง
ทำยังไง
นั่งอย่างนี้ดูกล้องดูกล้อง
ไม่ต้องร้อนมันทำเอง
ดูกล้อง
นั่งอย่างนี้ครับ
หมด
ใบมีดมันหมดอย่างนี้เลยไหม
ครับ
อันนี้อย่างนี้
หมด
ใช่ใช่
ใช่ไหม
หมด
ประกอบกับใบมีดมันหมด
นานไหมนานไหมตัดอยู่ตรงนี้นานไหม
ประมาณ
ประมาณ
ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่าแล้วพอหมด
ชั่วโมง หมด
แล้วลูกหมูเราตั้งไว้นี่อ่ะ
ไม่เอากลับไป
เอากลับไปซื้
เอากลับไปทุกอย่างเลยใช่ไหม
ไม่ไป
แล้วเราข้ามทางไหนทางกำแพงทางเดิม
เดี๋ยว
ตั้ง
ทีเนี้ยเอา ข้ามอีกช็อต
มีกล้องเห็นด้วย
ก้อนหินก้อนหิน ก้อนหินก้อนไหน
ทุบ
นู่นในโครงการในตั้งในกอขอตอนนั้น
อันนี้เราโยกมาอย่างนี้ไหม อย่างนี้ใช่ไหม
นี่ไหมก้อนหินแบบนี้ไหม
อ่าครับ
ถ้าสมมติว่าตัดสินแล้วเป็นอย่างนี้ตอนนั้นเราเอาทองมันยังไง เอาทองเอาตังเอายังไง
ล้วงทางไหนล้วงทางไหน
เอากับมีไม้เล็กๆนี่
เอามาเล็กๆเกี่ยว อ๋อ
นั่นแหละ
มันมาเวทเรือยังไม่เอา
ตังอยู่ชั้นไหน
จางตั้งหมด
ชั้นบน
ครับ
เราเขี่ยได้เขี่ยยังไง เรามีไฟป่ะ
เราเปิดไฟไหม
เปิดไฟ
เปิดไฟดวงไหน
แล้วในนี้ถ้ามันโดนปิดตรงนี้มันก็มืดแหละมองเห็นได้ไง
มีไฟเล็กตัวหนึ่งที่อยู่ที่ไปที่
ไว้โปร
อยู่ตรงนี้ เออจัด
ใช้ตั้งไว้ให้พร้อม ใช้ไฟฉายอันนี้ นี่แหละ แล้วเขี่ยออกมา
เกี่ยว
ไอ้เอาภาพนิ่ง โอเคนะได้ตรงนี้
เราเสร็จขั้นตอนไปแล้วก็ปา
ไม่อยู่ไม่กว่าครับ
ไม่กวาดอยู่ไหน
กวาดใช่ไหม
อยู่นู้นอยู่นู้นแล้วใต้ป่าบ้านกันกินหมายกวาดกวาดให้เรียบร้อย
อ๋อหยิบไม้กวาด
ซื้ออะไรบ้านหลังนี้รู้หมดแล้ว
<laughs>
อ๋อหยิบไม้กวาด
ก็ไป
กวาดเก็บเรียบร้อย
กวาดทางนี้กวาดทางนี้
กวาด
ไปทิ้ง
ทิ้งให้ด้วยเอา
กวาดให้หมดมากวาดที่หลังที่หลัง
พอพากลับมาสอบนี่อิรฟานก็รับครับว่าลักจริงขึ้นบ้านมาหลายแห่งทั้งที่อำเภอหาดใหญ่อำเภอจะนะและก็เคยติดคุกมาแล้วที่จะนะก็เพิ่งถูกศาลจังหวัดนาทวีออกหมายจับนะครับเพราะว่าไปขึ้นบ้านมาแต่ว่ามาพลาดท่าครับกับเกือกแตะและหัวแม่ตีนนี่แหละครับที่ยังล่อมาให้เห็นในกล้องวงจรปิดคดีนี้พลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ครับย้ำมาเลยครับว่าต้องจับให้ได้เพราะว่ามันมีคนร้ายก่อเหตุขึ้นบ้านต่อเนื่องกันหลายหลังครับหลังสุดท้ายก็เจาะตู้เซฟที่บ้านหลังนี้ครับชุดสืบสวนซึ่งเป็นทีมสืบสวนคุณภาพของภาค 9 นะครับที่นำโดยพันตำรวจเอกศักดาเจริญกุลรองผู้บัญชาการสืบสวนภาค 9 พันตำรวจเอกบรรพตเดชมารองผู้บังคับการสืบสวนภาค 9 พันตำรวจเอกธนวัฒน์เส้งสุยผู้บังคับการสืบสวน 3 กองบังคับการสืบสวนภาค 9 นะครับก็สืบจนรู้สืบจากหัวแม่ตีนจนจับได้ตัวเป็นๆทั้งตัวและชัวร์เลยสุดยอดไหมล่ะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงตอนผู้กำกับนงพันตำรวจเอกธนวัฒน์เส้งสุยผู้กำกับการสืบสวน 3 กองบังคับการสืบสวนภาค 9 สอบอิราฟานปิดจับคดีนี้กันหน่อยครับ
ชุดที่เข้าไปลักก็คือชุดนี้เลยครับชุดนี้เลยนะมีกระเป๋าเป้นี่เวลาเราใส่ลูกหมูสะพายไปนู่นไปนี่ แล้วก็ ใช้ลูกหมูตัวนี้ไปตัดตู้เซฟ มีคนอื่นร่วมไหมหลังจากที่เราได้ทรัพย์ไปแล้วเอาเงินไปไหน
ไม่มีคนเดียว
คนเดียวเลยทรัพย์สินอย่างอื่นที่ได้มีอะไรบ้าง
มีเงิน กับ
เงินกับทองอยู่ในตู้เซฟ
อยู่
อ๋อครับแล้วก็ ทำมากี่ครั้งนี่ทำที่ไหนบ้าง
ที่จะนะหนึ่ง
ที่ชนะหนึ่งครั้ง ชนะโดนจับไปยัง
อย่าง
ชนะโดนยังไม่มีนะ แต่ว่าหมายจับออกเลยใช่ไหม หมายจับที่ชนะออกเลยด้วยนะแล้วก็ครั้งนี้ที่หาดใหญ่ครั้งที่สี่ แล้วก็สองครั้งก่อนหน้านั้นทำที่ไหนปัตตานี
ที่หาดใหญ่ ครั้งที่สองแล้วก็ปัตตานีสองครั้ง
หาดใหญ่นี้ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
ครั้งก่อนนี้เราไปขโมยบ้านใครยังไงก็หมายจับออกไง
มาออกที่ปัตตานีมา
ไม่ที่หาดใหญ่นี่สองครั้ง
อย่าง
ครั้งแรกหาดใหญ่ครั้งแรกนะหาดใหญ่ครั้งแรกแต่แล้วจะขอโทษขอโพยเจ้าของบ้านเขาบ้างไหมเจ้าของบ้านผู้เสียหายผู้อยู่
ขอโทษ
ขอโทษด้วยนะ
ที่ไม่เอา
นะ